ครับแล้วก็ จะปฏิบัติตามอย่างที่เป็นคำสั่งจนกว่าจะมีคำ วินิจฉัยเป็นอื่นนะครับขอใช้โอกาสนี้ในการอำลาท่านประธานจนกว่าเราจะพบกันใหม่แล้วก็ขอฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับในการใช้รัฐสภาในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับผมคิดว่าประเทศไทยเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคมนะครับแล้วถ้าเกิดประชาชนชนะมาได้แล้วครึ่งทางเหลืออีกครึ่งทางถึงแม้ว่าผมจะยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่แต่ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกคน ช่วยกันดูแลประชาชนต่อไปครับขอบคุณมากครับท่านประธาน
ครับ ขอบคุณคุณ พิธามากครับ ครับขอบคุณจริงๆครับคุณพิธาครับที่ให้ความ เคารพ ต่อกติกาของสภาครับเมื่อมี <coughs> คำวินิจฉัยของศาลมาถึงสภาท่านก็ได้เคารพในกติกาของสภาคือ ไม่ขอ ปฏิบัติหน้าที่ ในสภา นี้จนกว่า คำสั่งวินิจฉัยจะเปลี่ยนแปลงไปครับนะครับ
สำหรับวันนี้ค่ะถือว่าการเฝ้ารอมาหลายเดือนนะคะ ทั้งการเตรียมปากกาไปเข้าคูหาเองค่ะ เพราะว่าเรากลัวปากกาจะลบได้นะคะ รวมถึงอดนอนค่ะ แล้วก็ตากแดดร้อนนะคะ เพื่อเฝ้านับคะแนนนะคะ เพราะว่ากลัวโดนโกงนั่นเองนะคะ แต่วันนี้มันล่มมันจบแล้วจริงๆเหรอคะก็ติดการโหวตนายกรอบ2นะคะสำหรับวันที่ 19 กรกฎาคมค่ะ ถือว่าล่มไม่เป็นท่าค่ะ เมื่อรัฐสภาไทยนะคะ มีมติค่ะ ปัดตกการเสนอชื่อให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะ หัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะ ให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะคะ ไม่กี่ชั่วโมงนะคะ หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีคำสั่งให้แคนดิเดตนายก เพียงคนเดียวของพรรคก้าวไกลนะคะ ที่ได้ที่นั่งในสภามากที่สุดนะคะ ในการเลือกตั้งเมื่อ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่สสจากปมถือหุ้นไอทีวีนะคะ การประชุมสภาเนี่ยมีมติ 395 ต่อ 312 เสียงค่ะ เห็นว่าการเสนอชื่อนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่สามารถทำได้อีกครั้งนะคะ ถือว่าเป็นความปราชัยครั้งที่2เลยก็ว่าได้ค่ะ ของพรรคก้าวไกลนะคะและของนายพิธาค่ะซึ่งเผชิญกับแรงต้านนะคะจากพรรคแนวอนุรักษ์นิยมค่ะแล้วก็พรรคที่มีกองทัพหนุนหลังนะคะซึ่งปกครองประเทศเนี่ยถือว่ามาถึง9ปีแล้วนะคะการลงมติที่ผ่านมานะคะถือว่าเกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงค่ะหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีคำสั่งนะคะให้นายพิธานะคะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวของพรรคก้าวไกลค่ะยุติปฏิบัติหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระหว่างศาลพิจารณาคดีนะคะในข้อหากล่าวว่าละเมิดกฎหมายการเลือกตั้งค่ะทั้งนี้นะคะการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้นภายในไม่ถึง1สัปดาห์นะคะหลังจากคณะกรรมการเลือกตั้งหรือกกต.เนี่ยได้ยื่นคำร้องค่ะว่ามีหลักฐานว่าหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะถือหุ้น ITV ค่ะซึ่งยุติการดำเนินการไปนานแล้วนะคะ คุณพิธาค่ะท่านโพสต์ Instagram ของท่านนะคะระหว่างการอภิปรายในสภาว่าเป็นที่ชัดเจนแล้วในระบบปัจจุบันชนะความไว้วางใจจากประชาชนเนี่ยไม่เพียงพอที่จะบริหารประเทศชาตินะคะท่านโพสต์แบบนี้ค่ะพรรคก้าวไกลแล้วก็พรรคเพื่อไทยนะคะสองแกนนำพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยต้องเตรียมหารือกันค่ะหลังจากเกิดความล้มเหลวในการเสนอชื่อนายพิธานะคะขณะที่การเสนอชื่อนายกครั้งนี้ถือเป็นครั้งสุดท้ายของคุณพิธาก็ว่าได้นะคะที่ได้ประกาศไปเมื่อสัปดาห์ก่อนว่าเขาพร้อมที่จะหลีกทางให้กับพรรคเพื่อไทยพรรคอันดับ2นะคะหากเขาล้มเหลวค่ะ การจัดตั้งนะคะพรรคพันธมิตรขึ้นมาใหม่เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะสำหรับพรรคเพื่อไทยค่ะเพราะว่ากลุ่มก้อนที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยต้องได้รับการสนับสนุนจากพรรคที่มีทหารหนุนหลังและก็ฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะคะซึ่งจะทำให้เกิดการเผชิญหน้าแน่นอนค่ะกับผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลนะคะแล้วก็อาจจะนำไปสู่การประท้วงนะคะในที่สุดค่ะ พรรคก้าวไกลนะถือว่าได้รับชัยชนะนะคะมากมายค่ะถล่มทลายทั้งในกรุงเทพปริมณฑลและก็จังหวัดใหญ่ๆนะคะซึ่งถือว่าเป็นเสียงสนับสนุนจำนวนมหาศาลค่ะและหากเสียงเหล่านี้เนี่ยถูกปฏิเสธหรือถูกเพิกเฉยนะคะก็อาจนำไปสู่การเผชิญหน้าถูกไหมคะหรือว่าการปะทะกันได้นะคะ อย่างแอดมินเป็นคนหนึ่งนะคะที่เลือกพรรคก้าวไกลนะคะประชาชนที่เขาเลือกพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาต้องรู้สึกว่าตนชนะถูกไหมคะเสียงข้างมากการเลือกตั้งเนี่ยก็ต้องมีสิทธิ์ตั้งรัฐบาลนะคะคือทุกคนคิดแบบนี้นะคะแล้วก็ที่ผ่านมาเมื่อวันอังคารที่18กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนะคะ ก็เปิดเผยว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเล็งเสนอชื่อคุณเศรษฐา ทวีสินนะคะแคนดิเดตนายกอีกท่านหนึ่งของพรรคนะคะอย่างไรก็ตามค่ะเพื่อนๆคิดว่าหากพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้คะแนนเสียงไม่มากพอนะคะเพื่อไทยอาจต้องทำข้อตกลงกับพรรคสายอนุรักษ์นิยมค่ะเหมือนที่แอดมินทำในคลิปก่อนหน้านะคะเพื่อให้สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ค่ะหากเป็นเช่นนั้นพรรคก้าวไกลก็อาจจะไม่ได้ร่วมเป็น พันธมิตรอีกต่อไปนะคะเพราะว่าจุดยืนทางการเมืองที่แอดมินเคยนำเสนอไปแล้วนะคะหากเพื่อไทยค่ะไปร่วมจริงๆกับกลุ่มอำนาจเดิมๆนะคะแคนดิเดตจากพรรคพลังประชารัฐอย่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ซึ่งก็ถือว่าวัยอายุค่อนข้างสูงนะคะคือ77 ปีใช่ไหมคะตอนนี้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรัฐประหารนะคะก็ถือว่า ท่านเคยนะคะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะที่เราทราบกัน โค่นรัฐบาลของตระกูลชินวัตรทั้ง2ครั้งเลยนะคะอาจจะเป็นแคนดิเดตเป็นอีกคนหนึ่งก็ได้นะคะในครั้งนี้ค่ะถ้ามีการรวมกันนะคะ โดยพลเอกประวิตรเองท่านก็กล่าวเสมอนะคะว่าท่านเนี่ยเป็นผู้นำผู้สร้างความปรองดองทางการเมืองได้ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะเพื่อไทยนะคะแอดมินสนับสนุนและคิดว่าทุกคนสนับสนุนค่ะว่าจะต้องเดินตาม MOU ก็คือพยายามจับมือกับพันธมิตรเดิมนะคะแล้วก็ผลักดันให้มีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีขึ้นมาให้ได้ค่ะเพื่อการ ดำรงไว้ซึ่ง MOU ที่สัญญากันนะคะเพราะว่าการที่เราจะข้ามฟากนะคะหรือว่าเปลี่ยนข้างสลับขั้วเนี่ยไปจับมือกับฝ่ายที่มีทหารหนุนเนี่ย จะทำให้มองว่าเพื่อไทยเนี่ยหักหลังผู้เลือกตั้งที่สนับสนุนประชาธิปไตยถูกไหมคะและอาจถูกมองโทษนะคะอาจถูกมองแล้วก็ลงโทษนะคะในการเลือกตั้งครั้งหน้าค่ะหากเพื่อไทยตัดสินใจหักหลังพรรคก้าวไกลแล้วก็ไปจับมือกับพรรคอนุรักษ์นิยมนะคะวลีที่ว่ามีรักแท้แต่ถูกทรยศเนี่ยคงกระหึ่มนะคะและแน่นอนค่ะการทำเช่นนั้นเนี่ยย่อมจะกลายเป็นการทำลายภาพลักษณ์ทางการเมืองของเพื่อไทยเองนะคะแม้ว่าในที่สุดเนี่ยบรรดาผู้นำของพรรคเพื่อไทยเนี่ยอาจจะเห็นว่าคุ้มค่าหรือเปล่าต่อการกลับมาครองอำนาจอีกครั้งแล้วก็การอนุญาตให้อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรกลับประเทศได้นะคะ อันนี้เป็นข้อมูลจากการวิจารณ์นะคะและการวิเคราะห์นะคะซึ่งเป็นการวิพากษ์วิจารณ์นะคะซึ่งแอดมินอาจจะไม่ได้พูดถูกหรือผิดนะคะก็สามารถวิเคราะห์แล้วก็วิจารณ์กันได้นะคะประเทศไทยเนี่ยต้องไม่เหมือนเดิมนะคะหรือประเทศไทยเนี่ยยังไม่สามารถ ยังไม่พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะคะหรือว่าชนชั้นปกครองเนี่ยจะไม่ยอมให้มีการเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะอันนี้ก็สามารถคิดได้หลายแง่นะคะ แรงกดดันที่พรรคก้าวไกลและคุณพิธาเผชิญเนี่ยถือว่าเป็น แรงกระเพื่อมนะคะทั้งในกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลและก็เพื่อไทยค่ะเราเนี่ยเจอคำสั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่สสของคุณพิธาไปแล้วนะคะแอดมินไม่ต้องย้อนไปถึงคุณธนาธรนะคะแต่มันสะท้อนคล้ายคลึงกันมากๆค่ะเราเจอการสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่สสของคุณพิธาไปแล้ววันนี้นะคะก็เรียกว่าเสียใจกันสุดๆนะคะเรียกว่าร้องโฮกันกลางสภาเลยนะคะแล้วก็ แต่แค่นี้แอดมินก็ไม่อยากนึกภาพแล้วนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากคุณพิธานะคะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองด้วยนะคะแล้วก็พรรคก้าวไกลถูกยุบด้วยไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะแอดมินว่าและนั่นก็อาจจะเป็นข้ออ้างค่ะเป็นเงื่อนไขให้กองทัพเนี่ยออกมาปฏิวัติรัฐประหารได้อีกครั้งนะคะซึ่งนี่เป็นการวิพากษ์วิจารณ์เท่านั้นนะคะเป็นการเสนอความคิดนะคะซึ่งอาจจะไม่มีผิดหรือถูกนะคะก็เราต้องดูกันต่อไปนะคะว่าสถานการณ์ประเทศไทยจะไปในทิศทางไหนค่ะ
ครับแล้วก็ จะปฏิบัติตามอย่างที่เป็นคำสั่งจนกว่าจะมีคำ วินิจฉัยเป็นอื่นนะครับขอใช้โอกาสนี้ในการอำลาท่านประธานจนกว่าเราจะพบกันใหม่ แล้วก็ขอฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับในการใช้รัฐสภาในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับผมคิดว่าประเทศไทยเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคมนะครับแล้วถ้าเกิดประชาชนชนะมาได้แล้วครึ่งทางเหลืออีกครึ่งทางถึงแม้ว่าผมจะยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่แต่ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกคน ช่วยกันดูแลประชาชนต่อไปครับขอบคุณมากครับท่านประธาน